คุ้มมากกับคอร์สติวสถาปัตย์ออนไลน์ มีทั้งคอร์สพื้นฐานสถาปัตยกรรม คอร์สสร้างผลงานลง Portfolio และคอร์สทฤษฎีสถาปัตย์เพียงคอร์สละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท คุ้มมาก แถมเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ บริหารเวลาได้เอง และมีเกียรติบัตรให้อีกด้วย คนอื่นเขาฝึกไปไกลแล้ว คุณพร้อมหรือยัง
ครับ สวัสดีชาวสมุดสเก็ตทุกคนนะครับผม ในคลิปนี้นะครับ พี่จะมาเตือนน้องๆนะครับ หลายคนเนี่ยมีพอร์ตที่สวยงามและโอ้โห รายละเอียดสุดยอด ความเนี้ยบเป็นเลิศ แต่มักจะพลาดองค์ประกอบอื่นๆที่มีส่วนกับรอบพอร์ตด้วยนะครับทำให้หลายคนพลาดไป ซึ่งก็เดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ข้อแรกเลยนะครับทำผิดรูปแบบที่เขากำหนด หลายคนก็จะพลาดเรื่องนี้นะครับ อย่างเช่น บางที่เนี่ยพอร์ตสิบหน้าไม่รวมหน้าปกคำนำสารบัญ แต่บางที่รวมด้วยก็มี หรือบางที่เนี่ยได้กำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆ รูปแบบของพอร์ตนะครับ อย่างละเอียดเลย แล้วก็ไม่ได้จัดไปตามนั้น อาจจะเป็นการเรียงลำดับโจทย์ลำดับของงาน ก็พยายามเช็คก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าพอร์ตเล่มเดียวเนี่ยมันจะยื่นได้ทุกมหาลัยนะนะครับ อ่านกำหนดของเขาให้ดีก่อนนะครับผม ข้อที่สองนะครับผม หลายคนฝึกแต่ทำพอร์ตแหละ โอ้โห งานสุดยอดงานแน่น แต่ไม่ฝึกสอบปฏิบัติเลย เพราะว่าบางที่เนี่ย พอมีชื่อสัมภาษณ์ปุ๊บ เขาจะให้ไปสอบปฏิบัติก่อน เพื่อพิสูจน์ว่าพอร์ตเนี่ยคุณทำเองจริงหรือเปล่านะครับ เขาก็จะให้โจทย์มาแล้วก็จับเวลาของเรา อ่า บางที่สามชั่วโมง บางที่ชั่วโมงเดียวนะครับ ก็ลองดูดูแนวข้อสอบของปีก่อนๆครับว่าสอบปฏิบัติเนี่ยเขาให้ทำอะไร มันจะน่าเจ็บใจกว่านะครับ ถ้าเกิดเราติดสัมภาษณ์เนี่ยมันเหมือนเท้าเราก้าวเข้ามหาลัยครึ่งหนึ่งแล้ว แต่ได้มาพลาดใน step สุดท้ายนะครับ ก็น่าเสียดาย ต่อเนื่องจากข้อตะกี้เลยก็คือพอสอบปฏิบัติเสร็จเขาก็จะมาให้สัมภาษณ์ใช่ไหม อย่างน้อยเตรียมตัวสัมภาษณ์สักหน่อยนะครับว่าแนวทางเนี่ยมันเป็นยังไง เตรียม present งานตัวเองหน่อยก็ดี เพราะว่าหลายๆที่เนี่ยจะให้ present พอร์ตของตัวเองด้วย บางครั้งเนี่ยพอร์ตเราอาจจะไปสูสีกับคนคนหนึ่งนะครับ คะแนนตรงนี้มันก็อาจจะเฉือนได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับ สุดท้ายนะครับ อันนี้สำคัญมากเลย อ่านกำหนดการให้ดีนะครับ มันจะแยกกันระหว่างวันสมัคร วันชำระเงิน แล้วก็วันส่งพอร์ตนะครับ อ่านให้ดีนะครับ บางที่เนี่ยเขาแยกกันนะ เออ บางครั้งเลยกำหนดชำระเงินแล้วเนี่ยเขาก็ไม่รับแล้วนะครับ อ่านให้ดีสำคัญมาก ก็ถ้าใครไม่อยากพลาดทั้งการทำพอร์ต แล้วก็ TPAT4 นะครับ คอร์สออนไลน์ของเรามีสอนนะครับผม อ่า สำหรับพื้นฐานเลย เอาไปใช้สอบ TPAT4 ได้ด้วย หรือใครที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงอย่างสารคามกาฬสินธุ์อย่างเงี้ย ก็สามารถมาเรียนสดกับเราที่สตูดิโอได้นะครับ ทั้งคอร์สสอนสดและคอร์สออนไลน์เนี่ยหากเรียนผ่านเกณฑ์เนี่ยเราจะมีกิตติบัตรมอบให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามแฟนเพจ Facebook ไอ จี และ TikTok แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับผม โปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สมุดสเก็ต The Gallery คู่มือการสเก็ตภาพแบบสถาปัตยกรรม และ Black and White Sketchbook หนังสือรวบรวมผลงานลายเส้นสถาปัตยกรรม หากสนใจ inbox มาได้ที่แฟนเพจ Facebook สมุดสเก็ต ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย